พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนลองไปดูภาพด้วยนะคะว่าที่เรารวมไปแล้ว นะคะเวลาเปิดมาเป็นยังไงบ้างนะคะนี่เปิดมาแล้ว อีกภาพอยู่ไหน นี่อีกภาพอยู่นี่นะคะเปิดขึ้นมาก็คือสามารถเอาไฟล์พวกนี้ ไปใช้ได้นะคะคือหรือถ้านักเรียนอยากไป ให้ออกมาในรูปของกระดาษโฟโต้นะคะนักเรียนสามารถไปล้างที่ร้านถ่ายรูปได้หรือถ้านักเรียนใช้เครื่องพิมพ์นักเรียนก็แค่ไปซื้อกระดาษที่มันเป็นเคลือบนะคะภาพเราก็จะเหมือนจากที่เวลาเราไปล้างรูปเหมือนกันนะคะ แต่ความคมชัดของภาพนักเรียนก็ต้องเลือกเครื่องพิมพ์ด้วยนะคะว่าให้เลือกเป็นแบบกระดาษโฟโต้นั่นเองนะคะภาพมันก็จะติดทนนานเหมือนเวลาเราไปร้านล้างรูปเลยนะคะ หรือจะนำภาพนี้ไป อัพขึ้นเฟซโชว์ฝีมือตัวเองก็ได้นะ หรือพอทำเสร็จอาจจะเป็นการอวยพรวันเกิดให้เพื่อนๆก็ได้นะคะที่เห็นเขามีกันพอเวลาอวยพรวันเกิดก็คือเอาเป็นภาพเพื่อนหรือบางทีก็จะเป็นภาพตัวเองนั่นเองนะคะแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป ได้เช่นกันค่ะ เวลาที่ครูทำครูก็จะเลือกใช้โปรแกรมนี้แหละค่ะเพราะว่ามีลูกเล่นเยอะ แล้วก็ทำได้สะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ เห็นไหมคะไม่มีอะไรมากเลยแค่แทรกภาพเสร็จนะคะแล้วก็ไปเลือกเพิ่มวัตถุ นะคะแล้วก็พิมพ์ข้อความเสร็จแค่นี้เอง เรายังคงเตรียมภาพกันมาอยู่ทุกสัปดาห์นะคะ มีใครตกแต่งตรงไหนไม่ได้ไหมคะ เครื่องมือไหนไม่ขึ้น นี่ค่ะเห็นไหมคะ ก็ คือภาพที่เห็นไม่ได้นำภาพของตัวเองมานั่นเองก็ใช้ภาพที่มีอยู่ในเครื่องเจ้าหมีตัวนี้ออกงานบ่อยค่ะ ยังเหลืออีก2 สัปดาห์นะคะอย่าลืมนำภาพมาด้วย อันนี้รู้สึกจะแค่เพิ่มวัตถุนะคะเพิ่มรูปภาพอื่นๆลงไปไม่รู้ว่ารวมภาพหรือยัง ยากไหมคะ ไม่ยาก คือว่าเราสามารถที่จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้นะคะคือเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งถ้าเกิดนักเรียนจะเล่นเกม นักเรียนก็ลองมา ใช้โปรแกรมนี้ ในการฝึกเวลาว่างด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะคือไม่ปล่อยให้เวลาว่างไปกับเกมนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะเรายังคงตกแต่งภาพอยู่นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะสัปดาห์สุดท้ายนะคะนั่นก็คือจะให้นักเรียนนั้นนำภาพ นะคะที่ตกแต่งแล้ว มา เล่าเรื่องมาเขียนบรรยายเป็นการปิดท้ายการสอบเลยนั่นเองนะคะคือสิ้นสุด สามารถที่จะนำภาพที่ตกแต่งแล้วมาบรรยาย ภาพได้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะเจ้าหมีตัวนี้มาเป็นดารารับเชิญอีกแล้วบวกกับเจ้านกเพนกวินเอ๊ะแมวน้ำหรือนกเพนกวิน นกเพนกวินเหรอ แล้วก็ภูเขาไฟระเบิดก็ยังคงมาทุกเครื่องนั่นเองนะคะ อย่าลืมสัปดาห์หน้า ยังคงนำภาพมาอยู่นะคะ และสุดท้ายสัปดาห์ก่อนที่เราจะปิดภาคเรียนกัน ก็ ให้นำภาพที่นักเรียนตกแต่งไปแล้วเนี่ยพวกเนี้ย นะคะมา เล่าเรื่องคือเมื่อเห็นภาพแล้วให้นักเรียนบรรยาย เป็นเรื่องราวให้ได้นะคะคือจะเพ้อฝันหรือจะอะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะคะคือวันนี้ดูแล้วทุกคนสามารถที่จะ รวมภาพได้แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มวัตถุเพิ่มข้อความได้นะคะยังขาดอยู่อีกนิดเดียวเท่านั้นแหละค่ะคือนักเรียนไม่ได้นำภาพ ของตัวเองมาเองนะคะภาพที่ใช้คือภาพที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนนั่นเองนะคะถ้าเกิดเป็นภาพของตัวเองคุณครูว่าคงจะดีไม่น้อยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะพบกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ